สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับผม แนะนำช่องนะครับนะ ช่องของผมนะครับผมนะครับ ช่องทีมงานสหายสายเดกนะครับผม แต่ว่าชื่อช่องอ่อนอย่างนะครับผม ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับผม ยังชื่อช่องอ่อนอย่างนะครับผม นะครับ ช่องผมนี่ก็จะเป็นแนวแบบนะครับ แนวทำกินสไตล์บ้านๆนะครับผม ภาษาใต้นะครับผม พูดจาภาษาใต้นะครับผม แนวทำกิน แนวหากินนะครับ แนวหากินวิถีชีวิตพื้นบ้านนะครับผม ของทางใต้นะครับผม ผมเป็นคนใต้นะครับผม ผมเป็นคนสามจังหวัดนะครับนะ คนปัตตานีนะครับผม นะครับ ก็ว่างเว้นจากการทำงานก็มาทำคลิปนะครับ ลง YouTube นะฮะ เป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็นแบบงานอดิเรกนะครับผม นะครับ ทำคลิปเล่นๆกับเพื่อนๆทีมงานสนุกๆ เป็นสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนนะครับผม นะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับนะที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณจากใจนะครับผมนะฮะ แต่ว่าผมทำผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยนะครับนะ ขออภัยพี่ๆทุกคนด้วยกันนะครับผม นะครับ เพราะว่าเรานี่อยากจะเสนอแนวกิน แนวทำ แนวกินนะครับผม แนวหานะครับผม สไตล์บ้านๆนะครับผม สไตล์วิถีใต้นะครับผม วิถีใต้ วิถีใต้ปัตตานีนะครับผม นะครับ อยากให้พี่ๆทุกคนรับชมนะครับนะ คือผมอยากจะเผยแผ่นะครับนะ เผยแผ่วิถีชีวิตบ้านๆนะครับนะ มุมมองของคนในสามจังหวัด ในปัตตานีนะครับผมนะ จริงๆผมอยากจะถ่ายงานของผมลงไปด้วยนะครับผม แต่ว่าผมไม่อยากเปิดเผยความลับนะครับนะ ความลับมันมากนะครับผมนะ ไม่อยากเปิดเผยที่ตั้ง ไม่อยากเปิดเผยการปฏิบัติงาน ไม่อยากเปิดเผยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับผมนะ เพราะมันเป็นความลับนะครับผม นะครับ ถ้าว่าผมเอาไปเปิดเผยปะนี่ปุ๊บ อาจจะเป็นผลเสียต่อหน่วยของผมนะครับผมนะครับ อาจจะเปิดเผยที่ตั้งวันนี้อาจจะมีผลต่อหน่วยของผมนะครับผมนะครับ ต่อผู้ที่ไม่ประสงค์ดีนะครับผมนะครับ เพราะอยู่ตามจังหวัดตอนนี้ก็มันต้องระวังตัวนะครับผมนะครับ หากินหาอยู่ก็ลำบากอยู่เหมือนกันนะครับผมนะครับ อยากจะให้บ้านผมมีเหตุการณ์สงบเร็วๆนะครับนะ เพราะว่ามันเป็นผลดีต่อทุกคนนะครับนะ ต่อเศรษฐกิจ ต่อประเทศนะครับผมนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกคนนะครับนะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับผม วันนี้ต้องขอจบการแนะนำตัวแนะนำช่องไว้เท่านี้นะครับผมนะครับ วันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับนะ ครับผม ขอบคุณที่เป็นกำลังใจนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับนะ เป็นกำลังใจให้กับช่องผมกันนะครับผม นะครับ อย่าลืมนะครับนะ กดไลค์ กด Subscribe เข้ามาแล้วนะครับนะ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมกันนะครับผม ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
แล้วเธอล่ะรักฉันไหม ฉันแทบไป